ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาหาอาจารย์ต๊อกนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกับอาจารย์ต๊อกว่า เลขเพิ่นได้หยังหรือว่าเพิ่นให้ตัวเดียวหรือว่าเพิ่นให้เลขวิ่งไว้ก่อนหรือจังใด ก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะไป ครับอาจารย์ต๊อก สวัสดีครับนี่มื้อนี้มาหาแล้วครับนะมื้อนี้มาหาอาจารย์ต๊อกแล้ว
ครับผมครับสวัสดี
ลองมาฟังน้องนะว่าอาจารย์ต๊อกเราจะได้ตัวใดเนาะ เราจะได้ให้เลขวิ่งไว้ก่อนก็ได้เฮ้ยจังใดว่าแต่จับคู่ตอนนี้เราจับคู่บ่ทันแล้วครับ
ยังครับ
คือได้ตัวเด่นตัวใดก็เอาตัวเด่นมาให้เพิ่นก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
มาเบิ่งว่า เราจะได้ตัวใดอาจารย์ต๊อก ตัวเด่น
ก็
อยู่หลักใดอยู่หลักใดก็อาจจะให้ลองให้แฟนคลับจับเบิ่งก่อน จับเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ประมาณช่วงวันที่ 15แล้วครับผมจะมาอีกแต่ว่าผมจะมาเรื่อยๆแล้วครับผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นี่แหละครับอาจารย์ต๊อกนะ ถ้าหาเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังก็สิได้ให้แฟนคลับ ไว้แต่ ซื้อถิ่มไว้เบิ่งเนาะครับย่านมันอันย่านมันเต็มก้อนก็ไปเจอเลขดังเลขนั่นเพิ่น เนาะครับเนาะ ว่าไงครับอาจารย์ต๊อก
ก็ดีมันบ่ได้จับคู่ไว้นะครับกำลังเฮ็ดเลขวิ่งไว้ครับ
เฮ็ดวิ่งไว้แต่
ครับเฮ็ดเลขวิ่งไว้
บ่ทันจับคู่รักได้รักใดครับอาจารย์
ก็เฮ็ดไว้เฮ็ดได้แปดนะครับ
เฮ็ดได้8จ้ะ
ครับ
ได้รัก8อีกแล้วแม่นบ่
ได้หลักแปดอีกแล้วงวดนี้
หลักน้อยคือหลักใดหลักน้อยคือหลัก10
แปด แปดนี่น่าสิมาหลักสิบนะครับ
หลัก10จ้ะ
ครับ
อ๋อ8น่าจะมาหลัก10
ครับ
8หลัก10 ก็
น่าสิมาหลักสิบก็อาจสิเป็นวิ่งบนล่างไว้ก่อนนั่นล่ะ
วิ่งบนล่างไว้ก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ก็ลองจับใส่กันเนาะ
ครับ
ผู้ใดได้ตัวใดก็จับใส่กัน
แม่น
จับใส่กันเบิ่ง
บ่ทันได้จับคู่กำลังเฮ็ดเลขวิ่งไว้
ได้ยินข่าวว่างวดนี้สิบ่ให้ตัวเลขหลายดอกว่าติ
บ่
เอาแข็งๆให้เลยเนาะ
เดี๋ยวแค้นๆงวดนี้เนี่ย
เอาแข็งๆให้เลย
ครับ เดี๋ยวแค้นๆให้ คันแม่นสิหลายก็สิหลายญ้อนตัวกัน
แม่น
ตัวซื้อแท้ๆบ่หลายตัวแต่ว่าก็สิมีตัวกันให้คือเก่าล่ะก็สิให้กลับหัวกลับหางคือเก่าคือหว่างหนึ่งนี่ล่ะ
เออ
อันได้เก้าก็เอาหกกันกลับหัว
เออ
ได้หกเก้าเก้ากันกลับหัวจั่งซี้
อืม
ได้แปดเก้าสามเป็นตัวกัน
คันได้1เอา7มาใส่นำ
ได้หนึ่งได้หนึ่งเก้าตัวเจ็ดกัน
เออ
แต่ว่ามันก็สิบ่หลายตัวก็สิบ่ให้มันหลายตัวนะ
เออ
พยายามบ่ให้มันหลายตัว
ให้มันน้อยตัวก็เก่าบางหันเนาะ
ครับให้น้อยตัวกว่าเก่า แต่ว่าตัวกันจั่งใดเนี่ยก็คือต้องมี
อืม
คือกันมือล้ม
กันเหมือนรวมแม่นอยู่
ครับคืออย่างเมื่อกี้นี่ถ้าผมบ่กันไว้ผมบ่กลับหัวไว้ก็ตายคือกัน
อืม <laughs>
อย่างที่บอกไว้นะบอกว่ามัน โอกาสมันน้อยแต่ว่ามันก็มีมันก็เป็นไปได้คือกันนะครับ
เออ
แต่ว่าโอกาสที่กลับหัวกลับหยังมันก็น้อย แต่ว่าเลขซุมื้อนี้โอ้ย อาจารย์ใดอาจารย์ใดก็ว่ามันคือกันเบิดล่ะงวดเนี่ย
อืม เออ
มันออกต่างโพดเนาะ
แม่น
โอ้ยเฮ็ดต่างโพดเว้ย
<laughs> คันแม่นโอ้บังหัน สุดยอดขนาดนี้เขา
กัน
พิษแค่กับหัวเนาะผู้ใดก็บ่เงิดเด้อว่าเป็นเก้าอีกตัวหนึงเนาะ
โอ้ยผมก็บ่เชื่อคือกันเด้อเนี่ย
โอ้ยคันมาหกได้ว่าแม่นบ่ถือแต่แข้งหัววะ ผมว่าอยู่แถวบ้านเฮาอ่ะเขาก็ถือกันเขา
แม่น
อยู่บ้านอาจารย์ต้อนเขาก็ถือเบิด
ครับ
ทุกคนกันครับแต่ว่าเขาซื้อ
ถืออยู่ครับ
ตีนกาลงเนาะแต่ว่าถือตัวน้อย
ครับ ถือตัวน้อย
เออ
อยู่นำบ้านเรานี่เขาเจ้าก็ถือนำอยู่ก็พาเขาเจ้ากันไว้นะ
เขาก็จะกันไว้
ครับพาเพิ่นเฮ็ดตัวกันไว้เพิ่นก็กันนำ
ว่า จะได้เลขมันหันโอ้คันออกก็967นี่ว่าแม่นโอ้คักอยู่เด้เนาะ
ครับ
ออกตรงๆตุ้มๆให้จักบาทแน่เตี้ย
ว้าผมบ่คิดว่ามันสิกลับหัวเนาะ โอ้
เลขบนบ่เป็นตาสิมาแบบนี้เด้
บ่เอาผมบอกตรงๆนะเลขเนี่ย ถ้าแบบออกชัวร์ๆอีหลีนะ ถ้าบ่มีแบบนี้นะ ว่าผมว่ามันเข้าเลยล่ะ3ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เออเข้านั่นแหละ เต็มพิกัดเลยแหละว่าเตี้ย
แม่นเพราะว่า967ได้ล่ะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ <laughs> โอ้ยออกก็ออกต่างโพดเว้ย
<laughs> ออกตั้งวันเนาะ
เออ เฮ็ดแบบนี้นี่มันอาจารย์ใดอาจารย์ใดมันก็เฮ็ดยากอยู่นั่นแหล้วเฮ็ดสูตรเนาะเฮ็
แม่น
ดสูตรนี่มันสิสู้เพิ่นเฮ็ดให้ติเนาะ <laughs> เออเพิ่นสิสู้ทันล็อกติเนาะ
สิสู่ท่านล็อกไอ้เตี้ยว่าเตี้ย สู่อาจารย์ล็อกบ่ได้ว่า
เออ
อะหยังอาจารย์ต๊อกสู่อาจารย์ล็อกบ่ได้ว่า <laughs> เออเข้าท่าเข้าท่า
แต่ว่ามันก็บ่ไกลดอกมันก็ใกล้เคียง
มันก็ใกล้เคียงแล้วครับมันบ่ไกลครับ
ครับ
ก็ใครแน่อยู่โอ้เข้ามาตั้ง3ตัวเนาะ
แม่น
เข้ามาตั้ง3ตัวแต่อีกตัวกลางแค่กลับหัวเท่านั้นเนาะ
อืม
มันบ่คิดบ่ฝันเด้ว่าสิมาจังซั่น
<coughs> บ่คิดว่าจะมาหลายปานนั้น
นั่นแหละครับคืออาจารย์ต๊อกว่าไว้แล้วครับ หลัก8
ครับ
8 8อยู่หลัก10
ครับเอาตัววิ่งก่อนเอาตัววิ่งก่อน
เอาตัววิ่งก่อนเอาตัววิ่งถ้าผู้ใดมีสูตรก็ไปจับใส่เอา
แม่น
ถ้าเอาสูตรไปจับใส่เอา <coughs> ถ้าผู้ใดมีสูตรอะครับถ้าบ่มีสูตรก็ลองให้คิดเบิ่งว่าถ้าฝันตัวใดเข้ามาก็ เอาไปใส่หลัก8เอาไปใส่8อยู่หลัก10อะไปใส่เอา
มาหลัก10ล่ะ
หาหลักหน่วยเอา เดี๋ยว ใกล้ๆ ใกล้ๆผมจะมาดูๆแล้วแต่ว่าใกล้ๆมื้ออีกประมาณสัก4 3 5 4มื้อ5มื้อเลขที่ออกแล้วผมจะมาหาอีกทางเสนา
หลักหน่วยก็มีกันเฮ็ดไว้กันแต่ว่ามันหลายตัวอยู่หลักหน่วยคือมันบ่ทันได้คัด
บ่ทันได้คัด
ครับ หลักหน่วยก็เฮ็ดไว้มันอยู่6ตัวพุ่นน่ะ
บ่ทันได้คัดครับ
ครับบ่ทันได้คัด
เราบ่ทันได้คัดหลักหน่วยแต่ว่าเพิ่น หลัก10เป็นคัดมาแล้วครับเพื่อ 8นะครับเด้อ
เออ หลัก10ก็คัดมาให้ก่อน ว่าห่าเที่ย แฟนคลับเพิ่นเอาไปวิ่งก่อนนะ ให้เอาไปวิ่งก่อน
ถ้าไปวิ่งก่อนเนาะ
ครับ
คักขนาดมันงั้นน่ะเสียหัวคักว่าอู้งามคักเนาะโอ้ยคือบ่ออกมาตรงๆแล้วมันตีลังกาทวนเราเนี่ยตัวกลางนะ โอ้ย ให้สั่นพอจะได้มีเงินใส่เตี้ย แอดให้เหมือนหลายครับแอดอ่ะว่ายังไงต้องไปทุ่มใส่อย่างเดียวแล้วอยากรวยน้องเขา มีแต่ได้ปลอมใส่เนาะ
คันผมบ่กลับหัวตีลังกาหัวไว้นี่เรียกว่า อักเสบคือกันแหล้ว <chuckles>
ได้พันกว่าบาทว่าท่านว่า ปาด70,000กว่ามันแต่70,000กว่า ซื้อเบิดหมื่นกว่าบาท ซื้อเบิดหมื่น 20,000โอ้กำไร50,000กว่าพวกนั้นน่ะ เงินธรรมดาครับ นี่คืออาจารย์ต๊อกขนาดตกก็เล่นตกกันไม่ได้ตัวละพันคิดว่าคันมันตกตรงมันจะเล่นเท่าไหร่เอา ล้านกว่าที่อยู่ว่าคำออกมาสามตัวนะ <laughs>
กลัวพุ่นล่ะครับบางหนึ่งนะถ้ามันออกตรงๆก็กลัวอยู่
ว่าเพิ่นเล่นหนักอาจารย์ต๊อกอ่ะ
ว่างวดบางหนึ่งน่ะว่ามันอยู่คักแล้วเดะ
มันอยู่
ว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดไว้ไกลคักๆแล้วนะ
ว่ามันอยู่แล้วล่ะ
เฮ็ดฮอด เว้าง่ายคือว่าผมออกมาทวนฮอดสามเทื่อปล่อยคลิปออกไปสามคลิปมันก็ยังอยู่ตัวเก่าอยู่ ก็ยังเฮ็ดได้ตัวเก่าอยู่นี่แหล้วกว่าสิคักอะ
<laughs> ว่าดีคักอะเจ้ เนี่ย
ออกไปออกตัวกันนี่แหล้วมันโอ๊ย
เห็นว่า เพิ่นยังสีแต่เรานั่งนี่นะ
เป็นจั่งซี้
จอดรถได้ปั๊บโอ้งวดนี้ว่าเจ้าเด็ดๆให้คักเลยท่านอาจารย์ต๊อกว่าท่านว่าเจ้าเด็ดๆให้แล้วท่านว่า ได้แท้ว่าเจ้ <laughs> เราได้นำคือกันเนาะ
แม่นเราก็ถูกนำงวดว่าหนึ่ง
คือ
พาเรากลับหัวเนี่ย
นี่แหละครับ การเฮามาหาอาจารย์ต๊อกแล้วก็ แค่นี้อยู่ครับ
เดี๋ยวสิกันมือล้มให้อยู่ดอกงวดนี้
ให้อุ่นใจเนาะแฟนคลับเนาะอุ่นใจนี่มาเห็นหน้าอาจารย์ต๊อกแล้วอุ่นใจ
ให้
นี่กดหนวดแล้วครับรอคือเก่าน่ะ <laughs> รอคือเก่าครับ ก็จังไดก็นี่แหละครับเลข <coughs> แล้วเนาะเลข หลักสิบ
หลักสิบหลักสิบเลขวิ่งให้ไปวิ่งก่อน
เลขหลักสิบเนาะ เลข หลักสิบเอาวิ่งก่อนเนาะ หลักสิบเอาไปวิ่ง ก็
คลิปต่อไปนะครับคือที่อาจสิประกบให้ได้คลิปต่อไป
คลิปต่อไปประกอบไปได้เนาะ
ครับอาจสิประกบให้แต่ว่ามันสิหลายตัวแหน่จั่งซี้เดี๋ยวผมนี่มันต้องใช้เวลาคัดนะครับ เราต้องจับตัวเด่นคัดตัวเด่น คัดลงมาแล้วมันสิเหลือน้อยตัวลงอีกจั่งซี้นะเราสามารถคัดลงได้
สิสามารถคัดลงได้เนาะเพราะว่าตัวเด่นตัวหยัง
ครับ
เอาคัดออกมาเนี่ยมันใช้เวลาเนาะต้องใจเย็นนะครับแฟนคลับ
ครับมันใช้เวลาอยู่ครับ มันใช้เวลาอยู่ครับ
ท่านใจถ้าแต่ ขั้นไออาจารย์ต๊อก ใจเย็นๆนั่นเอ้ยเข้าดีคักขนาด
ครับเฮ็ดใจเย็นๆ
ใจเย็นๆแบบบ่ต้องแบบกดดันเนาะ
ครับ
เฮาเฮ็ดตามของเฮาแล้วตอนนี้
เร่งหลายมันฟ้าว
เร่งหลายฟ้าว
<laughs> มันฟ้าว
ค่อยๆเฮ็ดเอาแล้วเนาะ
ครับ
ค่อยเฮ็ดเพื่อหมาย
สิไปเฮ็ดเอาชัวร์ๆนะ
ดีตัวได้ท่านออกมาก็จะได้ซอยซ้ำเฮ็ดบุญแล้วซอยแฟนคลับเนาะ
อย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางให้นั่นล่ะเป็นแนวทางให้ลองคิดเบิ่งเอาเนาะ
คันเฮาซื้องบฝันพอซื้อจังซี่มันก็บ่ค่อยเข้าปานใดดอกพูดถึงนะงวดเข้างวดบ่เข้านี่ฝันเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นแนวทางของเฮามันมาแต่ละงวดแต่ละงวดโอกาสมันก็สูงกว่ากันครับ
แม่นแม่น
ครับ เป็นแนวทางพาแฟนคลับซื้ออยู่ดอก
เออแม่นแม่นแม่น
ดีกว่าที่ไปซื้อตามความฝันตามนั่นนี่จังซี่นะมันก็
แม่น
โอกาสมันน้อยพวกนั้นนะ
โอกาสมันน้อย
ครับ มันก็มีโอกาสถือเคลื่อนล่ะแต่ว่ามันน้อย
มันน้อยมันน้อยกว่าดูกว่าสูตรเนาะ
ครับมันก็โอกาสก็น้อยกว่าสูตร
สูตรเขาคือเขาเลย
ครับ
เขากับเขาตุ้มเทละสามตัวเลยเจ้บ่คันบ่ฮอดสามตัวกับสองตัวก็พอ
ครับ
ก็ดีใจแล้วนั่นล่ะ <laughs> เด้อ
ก็ดีใจ
เออ
ตอนนี้ถ้าเขามันก็เขาตามตัวมันคือว่าล่ะบ่กลับ
บ่
มันบ่เข้าตัวกลับ
มันบ่เข้าตัวกลับเลย
ครับ
ส่วนมากที่บ่เข้า
มันสิเข้าตรงตัวเลย
ก็คือจังสมมุติว่าเขาซื้อ97ตรงๆ
97ก็ออก97เลย
เออ97บัดนี้เขาไปซื้อตัวกัน67จังซี่เขาก็ซื้อแบบ
ซื้อน้อยลง
แต่ว่าข้างล่างนี่น้อยลงสินะ
ซื้อน้อยลงอย่าไปซื้อราคาเดียวกัน
จัง500คูณ50สิก็ได้เนาะ
แม่นครับแบบนั้นได้500คูณ50
แบบ97สิก็ถ้าเขาเล่นบน500 500คูณ50สิเนาะ
เออ แม่นอย่าไปซื้อราคาเดียวกัน
อืม
คือเขาต้องตัวกันเท่านี้เบาๆไว้จังซี่
เออ
กันเบาแต่ว่าตัวเขาซื้อแท้ๆก็อาจสิซื้อหนักแน่จังซี่
เออไปซื้อหนักแน่เนาะตัวที่ว่าตัวใดที่ตัวใดที่เน้นน่ะซื้อหนักแน่นะ
ครับ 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 มันค่อยว่าเบิดหลาย อันนี้ก็คือแนะนำ FC แนะนำแฟนคลับเพิ่นซื้อ
มันก็อยู่ว่าหลาย
ครับ มันคือบ่เบิดหลายถ้าถือเขาก็เป็นถือตัวหนักไปเลยจังซี่
อืมแม่น
เพราะว่าตามที่ผมซื้อผมก็ตรงตัวอาจสิซื้อตัวละพันจังซี่ตัวกลับอาจสิซื้อจัก100จังซี่
เออ
คูณล่างอาจสิคูณจัก100ตัวกลับของล่างอาจสิจัก50 บาทจังซี่เอออันนี้คือเขาซื้อทำนองนี้มันสิบ่เบิดหลาย
แม่น
กันเดฟาดตัวละพันคูณพันทั้งเบิดทันโอ้เบิด4,000ละตัวเดียวนึงนะ
เออแม่นแม่น
ถ้าซื้อลักษณะนี้นี่มันสิเฮาสิจับตัวหนักได้นี่แล้วก็บ่เบิดเงินหลาย
บ่เบิดเงินหลายแล้วเนาะ
ครับเอาเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวผมสิคัดให้
เออ
สิจับเขาคู่กันให้
ครับก็ตอนนี้นะครับ
คือที่เป็นคลิปหน้าแล้วครับ
เออคลิปหน้าเนาะถ้าติดตามอาจารย์เต้าอีกในคลิปหน้าเนาะคืออาจจะเป็นคลิปสองตัว
ครับ ครับ
ที่อาจารย์ต๊อกให้ได้คือสองตัวหลักน้อยกับหลักสิบเนาะแล้วก็คลิปที่สามจังค่อยสามตัวเนาะ
คลิปที่สามอาจจะเป็นสามตัวเลย
สามตัวเลยเนาะ
ครับ
ก็ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับเนาะครับเนาะ ที่ติดตามอาจารย์ต๊อกอย่างเหนียวแน่นนะครับเนาะ
ครับผม
ก็
ครับหลายๆครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเฮ็ดสู้เลขล็อกรัฐบาล
<laughs> เลขล็อก <laughs> เฮ็ดสู้
เฮ็ดสู้เลขล็อกรัฐบาล
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับเนาะ มาหาอาจารย์ต๊อกก็ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นมีกำลังใจหลายว่าซั่นว่า แฟนคลับให้กำลังใจ เพิ่นมีกำลังใจที่เพื่อที่เฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ เพิ่น โอ้ กำลังใจเพิ่นล้นหลาม เพิ่นบอกว่าเพิ่นดีใจแฮงว่าแฟนคลับบ่ทิ้งเพิ่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ สวัสดีครับ